เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับ อยู่กับผม Lowkisenseii ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ที่ map ชื่อว่า Vesteria นั่นเอง วันนี้ผมจะมาชี้แจงเรื่องการเอาหน้ากากของเจ้า Jack O'Lantern นะครับ ไอ้หน้ากากที่ผมใส่อยู่เนี่ย อ่า ตัว Q ตัวนี้นะครับผม หน้ากากของ Jack O'Lantern รวมไปถึงอีเวนต์ของฮาโลวีนนะครับ ก็คือการเอา Candy Corn นั่นเอง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยดีกว่า ซึ่งการเอาหน้ากากของ Jack O'Lantern นั้นเราต้องอยู่ในเมืองมาร์ชทาวน์นะครับ ก็คือเมืองที่ผู้เล่นเกิดมาตอนแรกเลยครับ คือการสร้าง ไอ ดี ปุ๊บแล้วเกิดมาที่นี่ เมืองมาร์ชทาวน์นะครับผม ที่เห็นผมสร้างตัวละครใหม่ไม่ใช่เพราะอะไรนะ อันนี้ผมสร้างไว้อีก ไอ ดี หนึ่งไว้ เพื่อเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะ อ่ะ ก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เราก็วิ่งไปไม่ต้องเข้าเมืองนะ ให้วิ่งไปออกทางซ้าย ทางด้านนี้นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆ จากนั้นเราก็จะเจอคุณลุงคนนี้นะครับ ให้เรากดรับ quest ไป อันนี้ผมลืมบอกเลยนะครับ ก็คือถ้าเป็นผู้เล่นแบบเริ่มใหม่แบบเพิ่งสร้าง ไอ ดี อ่ะ ผมแนะนำว่าให้ไปตีมอนก่อนนะครับ ให้เลเวลสองก่อนแล้วก็ค่อยมารับ quest เพราะว่าถ้าเรายังเลเวลหนึ่งอยู่เราจะไม่สามารถรับ quest นี้ได้นะครับ ก็นี่กดรับไป quest Pumpkin Patch นะครับผม แล้วกดยืนยันไปครับ โดย quest เนี้ยเขาก็จะให้เราไปตีฟักทองครับ ซึ่งมันก็จะมีโอกาสสุ่มว่าจะได้หรือไม่ได้นั่นเอง ก็ตีไปเรื่อย มันก็จะสั่นไปนี้นะครับ อ่า ไม่ drop ต้องตีจนกว่ามันจะ drop นะครับ ให้ได้สองอัน อันนี้ไม่ขยับ เอ่อ ไม่ drop ละ ฮัลโหล โอเค นี่มันก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค เมื่อเราตีฟักทองได้ปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากด F เก็บไป แล้วก็หาอีกลูกหนึ่ง ตัวนี้นะ หายากเลยนะ โอเค ได้ละ ลูกที่สอง ทีนี้เราก็ไปรับ quest นะครับผม ให้ไปรับที่ลุงคนเดิม เพื่อไปยืนยัน quest ว่าเสร็จสิ้นแล้ว การดู quest ก็กดตัว R นะครับ แล้วดูว่านี่เขาจะให้ quest เรามา อ่า กด complete ไป ปึ๊บ เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะได้หน้ากาก Jack O'Lantern นั่นเอง ซึ่งเราต้องเลเวลห้านะครับ เพื่อที่จะใช้งานมัน ต่อไปก็เป็นการหา Candy Coin นะครับ ซึ่งวิธีแรกในการหา Candy Coin ก็คือ การรับ quest คุณลุงคนนี้ครับ แล้วก็ Trick or Treat แต่ยังไม่ได้นะครับ เราต้องใส่หน้ากากอันนี้ก่อน หน้ากาก Jack O'Lantern ซึ่งเราต้องเลเวลห้านั่นเองครับผม ก็อย่างที่ผมบอกอะให้ฟาร์มมอนด้วย ให้ไปฟาร์มมอนจนถึงเลเวลห้าก่อน อะไรพวกนี้ก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนรหัสก่อนนะครับ เพื่อทำให้ทุกคนดูว่ามันต้องทำยังไง อ่า เอาละครับ ทีนี้ผมก็มาใช้รหัสหลักแล้วนะ เพราะว่าเลเวลผมไม่ถึง ซึ่งการเอา Candy Coin เราก็ได้จากการคุยกับ เอ็น พี ซี ครับ แล้วก็ก็คลิกที่ Trick or Trade นะครับผม กดไปปุ๊บ เราก็จะได้ Candy Coin มา อันนี้ผมได้มาหกอะไรนะ คือ คือ เอ็น พี ซี แต่ละตัวก็จะสุ่มว่าจะได้เกียรตินะครับผม แต่คือได้แน่นอน อ่ะ ตัว เอ็น พี ซี อันนี้นะครับ Trick or Trade ปุ๊บ อ้าว ตัวนี้บั๊ก <laughs> เดี๋ยวไปดูตัวอื่นนะครับ Trick or Trade นี่ครับก็จะได้ Candy Coin มา ถ้าถามว่าหน้ากาก Candy Coin เอาไปทำอะไรได้ก็เอาสามารถเอาไปแลกของอะไรพวกนี้ได้นะครับ อย่างเช่นพวกหน้ากากพวกอาวุธอะไรพวกนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม โอเค ผมเกิดละ ส่วนที่ที่จะเอาไปแลก Candy Coin นั้นก็เดินตามผมมาเลยนะครับ ก็คือให้เราไปเมืองถัดไปนั่นเอง เดี๋ยวผมหาเมืองกัน น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ให้มองจากหมู่บ้านเริ่มต้นนะ ที่เราเกิดมา แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ แล้วเราจะเจอทางเข้าตรงนี้นะครับ มันจะเป็นร่องๆตรงนี้ เดินเข้ามา เพื่อไปเมืองต่อไปนะครับผม อ่า เกิดละ ต่อไปให้เราเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินตรงไปเลย แล้วก็ให้ไปตรงปราสาททางด้านขวานี้ครับ จะมีทางขึ้นไป อันนี้ผมขอชี้แจง ขอชี้แจงทุกคนก่อนนะ ถ้าเราเลเวลไม่ถึงสิบห้า เราจะโดนคนนี้ คนนี้เตะเราไปเลยนะครับ คือเขาจะถีบเราลงไป เหมือนเขาแบบแยกผู้คนไว้ ถ้าใครเลเวลไม่ถึงก็ห้ามเข้า คือต้องเลเวลสิบห้าเท่านั้นนะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปฟาร์มกันก่อนนะครับผม ผมก็เข้าเมืองไปเลย เพื่อไปเมืองถัดไปนั่นเองครับ อ่า พอมาถึงเมืองนี้แล้วนะครับ ให้เราเดินตรงไปเลยครับ ตรงไปเรื่อยๆจากนั้นเลี้ยวขวา แล้วเราก็จะเจอร้านค้าตรงนี้ครับ ร้านค้าของ Halloween Event Halloween นั่นเอง กดรับเลยนะครับ ซึ่งของก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพวกหน้ากาก สัตว์เลี้ยง แล้วก็พวกอาวุธนะครับผม อย่างเช่นเคียวก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสาม damage ถือว่าแรงนะ ซึ่งการจะเอามาแลกก็จะใช้พวก candy ต่างๆออกไปนะครับ จากนี้ก็จะใช้ candy ที่ผมมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบอันนะครับผม อันนี้คือหน้ากาก ผมซื้อให้ดูเลยแล้วกัน เอาเป็นหน้ากากเนี่ย ได้มาละ ปึ๊บใส่ บวกห้า เอ็กซ์ พี นะครับผม หน้ากากเนี่ย เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย ทุกคนอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ ผมลืมบอกไปหนึ่งอย่างเลย อีเวนต์นี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ อีเวนต์ฮาโลวีน เพราะงั้นถ้าใครสะสม candy coin อะไรพวกนี้ก็รีบๆกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับผม ไปจริงๆละ บ๊ายบาย